ไป
ทีมเป็นพี่เหรอแพ้
อืม
ใช่
อืม ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเออไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ว่าเราเปลี่ยนสายดีกว่าไม่เป็น combo แล้ว เอ้เราจะไม่เล่นสาย combo แล้ว
ได้แก่เร่งสายอะไรอ่ะ
สายต่อสู้ดีกว่า เราไม่เอาสาย combo แล้วสาย combo แบบน่าเบื่อเอาสายต่อสู้แล้วกันใส่เดี่ยวอย่างเดียวไม่หนี ไอ้สายต่อสู้อ่ะไอ้ต้ากับเกย์เป็นเว้ยเพราะใส่เดี่ยวอย่างเดียวไม่หนี
CPU กูทำงานเบา
ตามแบบผมเพราะว่าผมได้สร้างฉากขึ้นมานะครับทุกคน stream แล้วก็กดสิ้นสุด stream นะครับ
เองในตัวเขาไม่มีผลแล้วเพราะว่า
สักพักมันก็จะหายไปนะฮะ เห็นไหมสิ้นสุดการ stream แล้วนะครับท่านผู้ชม
มันมีคนมาทวง
แล้วเราก็กลับมาที่ OBS ของเรานะครับ
ตรงใคร เบิร์ดคันไข
กดหยุดนะฮะหยุดสตรีมมิ่งไปเลยปุ๊บมันก็จะดับไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับวิธีการ
ไอ้กล่องเขาลืมถาม ใครเอ่ยจุกได้กวนตีนที่สุด
ก็แปลว่าอะไร
ใครอะ
YouTube ไม่รับวิดีโอ
ใครกลมกบมา
ใครกวนตีนเอ้ยใครยุกวนตีนมากที่สุด
ไอหุ่น
สั่งเนี่ย
ผิด
เกิดก็ผิดว่า YouTube ไม่สามารถรับวิดีโอมากพอทำให้สตรีม
บายบายบาย มันต้องเลือดน้อยกว่า
ฟากแบก
คนในทีมที่กวนตีนที่สุดมันต้องเลือดน้อยก่อน
YouTube ไม่สามารถรับวิดีโอมาก มาก อ๋อ
ไอ้กล่อง ใช่ปะ
ผิด
ไอ้เปล่า
เฉลยก็คือหนาวแหละ
ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
แม่งเลือดน้อยทีไรจุ๊บแม่งกวนตีนสุดละ
เออไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
เราเปลี่ยนสายดีกว่าไม่เป็น combo แล้ว เอ้เราจะไม่เล่นสาย combo
ได้แก่เร่งสายอะไรอ่ะ
กำเจ้าตัว
สายต่อสู้ดีกว่า
เออไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
เราเปลี่ยนสายดีกว่าไม่เป็น combo แล้ว
คำถามต่อไปอะ
เอ้เราจะไม่เล่นสาย combo
ได้แก่เร่งสายอะไรอ่ะ
ไอ้แกแล้วใครเอ่ยต่อสู้มีแต่บิน
สายต่อสู้ดีกว่า ไม่เอาสาย combo แล้วสาย combo แบบน่าเบื่อ
ไอ้หุ่นเหรอ
เอาสายต่อสู้แล้วกันใส่เดี่ยวอย่างเดียวไม่หนี
เออใช่ แม่ง ต่อสู้บ้านไหนเขาบินกันวะ
ก็มึง
ก็กูไม่รู้
กูเวลน้อยอยู่ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นแกจะหวังแต่ฆ่าเขาอะ
ไอ้หุ่นกับเขาไอ้หุ่นกับเขา ไอ้หุ่นกับเขาสู้ไม่ค่อยเก่งเลยชอบบิน
ไม่ไอ้ต้าหนึ่งที่เขาบินนั้นหนึ่งแกจะพยายามฆ่าเขาเว้ยเนี่ยสัญญากันแล้วไง
เพราะว่าผมได้สร้างฉากขึ้นมานะครับทุกคน
ตอนเขาไปโลกสามได้เดี๋ยวค่อยฆ่า
สตรีม
เขาต้องหลบแพ้
แล้วกด สิ้นสุด stream นะครับ
เขา